ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SF Car Review ครับวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์แห่งอิสรภาพและความหรูหราบนถนน กับรถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายดังระดับโลก Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อการผจญภัยแบบไร้ขีดจำกัด และมอบความสะดวกสบายเหมือนบ้านเคลื่อนที่ ที่คุณสามารถพาไปได้ทุกที่บนโลกใบนี้ ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเห็น Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่สะดุดตาคือรูปลักษณ์ภายนอกที่เต็มไปด้วยเส้นสายแห่งความทันสมัย ตัวถังออกแบบด้วยวัสดุอลูมิเนียมเกรดสูงที่ทั้งเบาและแข็งแรง เคลือบด้วยสีเมทัลลิกแบบใหม่ที่เปล่งประกายสวยงามในทุกมุมมอง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ให้ลำแสงคมชัดและประหยัดพลังงาน พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์รูปตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Ford กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์โครเมียม ถูกออกแบบให้ดูหรูหราและทรงพลัง ส่วนกันชนหน้าเสริมด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดน้ำหนักด้านหน้า ด้านข้างของตัวรถโดดเด่นด้วยหน้าต่างพาโนรามาขนาดใหญ่ที่ให้มุมมองกว้างแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคุณสามารถชมวิวธรรมชาติได้อย่างเต็มตาไม่ว่าจะจอดอยู่บนภูเขา หรือริมทะเล เมื่อเดินไปด้านหลังคุณจะพบกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวไม่แพ้กัน ไฟท้ายเลดแบบ สาม ดี ลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกเท่และมีมิติ ประตูท้ายเปิดขึ้นแบบอัตโนมัติ พร้อมฟังก์ชันควบคุมด้วยเสียงผ่านระบบ Ford Smart Command คุณเพียงพูดว่า Open Rear Door ระบบจะทำงานทันทีซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับเวลามือคุณถือของอยู่ ในส่วนของล้อ Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมยางสำหรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางลาดทางลูกรังหรือเส้นทางออฟโรดระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension จะปรับระดับความสูงของตัวรถโดยอัตโนมัติ เพื่อให้ทุกการขับขี่ราบรื่นนุ่มนวล เข้าสู่ภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือ นี่มันไม่ใช่แค่รอถอ แต่มันคือบ้านที่แท้จริง ห้องโดยสารถูกตกแต่งด้วยโทนสีครีมทองผสมไม้แท้ ให้บรรยากาศอบอุ่นและหรูหราพื้นใช้วัสดุไม้ลามิเนตกันลื่น และผนังบุด้วยวัสดุกันเสียงคุณภาพสูงจากเยอรมัน เพื่อให้การพักผ่อนในทุกคืนเงียบสงบและสบายที่สุด ด้านหน้าคือพื้นที่ของคนขับที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค แผงหน้าปัดแบบ Full Digital สิบห้า นิ้วแสดงข้อมูลครบทุกระบบทั้งความเร็วระยะทางอุณหภูมิและระบบนำทาง สาม ดี Navigation ที่เชื่อมต่อกับแผนที่ดาวเทียมแบบเรียลไทม์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ พร้อมระบบควบคุม Cruise Control อัจฉริยะและระบบช่วยจอดอัตโนมัติ บริเวณเบาะนั่งของผู้โดยสารฟอร์ดใช้เบาะหนังนาป้าคุณภาพสูงปรับได้ สิบสอง ทิศทางพร้อมระบบนวดและทำความร้อนในตัว เมื่อคุณขับทางไกลความเมื่อยล้าจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป และทุกเบาะยังมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C และพอร์ตเสียบปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ต่อมาคือโซนนั่งเล่นกลางรถซึ่งถือเป็นหัวใจของมอเตอร์โฮมรุ่นนี้คุณจะพบโซฟาขนาดใหญ่ทรง L-shape ที่สามารถแปลงเป็นเตียงได้ภายในไม่กี่วินาที หน้าต่างรอบด้านมีผ้าม่านไฟฟ้าควบคุมด้วยรีโมท โต๊ะกลางสามารถพับเก็บหรือยืดออกเพื่อรับประทานอาหารได้อย่างสะดวก ด้านนอกมีระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ผ่านแอป Ford Smart Home ระบบเครื่องเสียงภายในเป็นของ Bang and Olufsen รุ่นพิเศษติดตั้งลำโพง สิบ จุดรอบห้องให้เสียงรอบทิศทางคมชัดระดับโรงภาพยนตร์ และจอสมาร์ททีวีขนาด ห้าสิบห้า นิ้วรองรับ Netflix YouTube Disney บวกและระบบ cast จากมือถือโดยตรงคุณจึงสามารถดูหนังฟังเพลงหรือทำงานออนไลน์ได้ทุกที่ หากเดินไปทางด้านหลังจะเจอกับห้องครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครัน เตาไฟฟ้าคู่เตาอบขนาดเล็กตู้เย็นความจุ สองร้อย ลิตร และอ่างล้างจานสแตนเลสพร้อมระบบน้ำร้อนในตัวตู้เก็บของออกแบบอย่างชาญฉลาดเพื่อประหยัดพื้นที่สูงสุด และยังมีช่องเก็บอุปกรณ์ทำอาหารอย่างเป็นระเบียบ ถัดไปคือห้องนอนหลักซึ่งเป็นจุดที่ทุกคนจะหลงรักเตียงขนาด queen size พร้อมที่นอน memory foam คุณภาพสูง ผ้าม่านบังแสงหนาพิเศษช่วยให้คุณนอนหลับสบายไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ด้านนอกมีช่องเก็บของและระบบปรับอากาศแบบแยกโซนควบคุมอุณหภูมิอิสระจากส่วนหน้า ภายในห้องนอนยังมีหน้าต่างพาโนรามาขนาดใหญ่ที่สามารถเปิดได้ พร้อมมุ้งกันแมลงในตัวเพื่อให้คุณได้ชมท้องฟ้าในยามค่ำคืนจากบนเตียงของคุณเอง เป็นประสบการณ์ที่โรแมนติกและน่าประทับใจอย่างแท้จริง ส่วนห้องน้ำของ Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก ก็ไม่แพ้โรงแรมระดับ ห้า ดาวภายในประกอบด้วยฝักบัว rain shower แบบ rainfall น้ำแรงนุ่มนวลเคาน์เตอร์หินอ่อนพร้อมกระจกเลดระบบไล่ฝ้า และชักโครกอัตโนมัติพร้อมระบบชำระล้างด้วยน้ำร้อน มีระบบกรองน้ำในตัวเพื่อความสะอาดปลอดภัยในทุกการเดินทาง Ford ยังได้ใส่ใจในเรื่องของระบบพลังงานภายในตัวรถอีกด้วย มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงที่สามารถรองรับการใช้งานได้ต่อเนื่องกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง โดยไม่ต้องชาร์จเพิ่มและติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาขนาด สี่ร้อย วัตต์เพื่อให้คุณใช้พลังงานสะอาดได้แม้อยู่ในที่ห่างไกล ในด้านเครื่องยนต์ Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ Hybrid Turbo วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า หกร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี และเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดให้การขับขี่ทั้งนุ่มและทรงพลังในเวลาเดียวกัน การควบคุมเสถียรภาพบนทางโค้งและทางลาดชันก็ยอดเยี่ยมด้วยระบบ Ford Terrain Management ที่จะปรับระบบขับเคลื่อนตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นหิมะโคลนทรายหรือหินกรวดคุณก็จะมั่นใจได้ว่ารถคันนี้พร้อมไปทุกที่ที่คุณต้องการ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน ทั้งระบบเบรก เอ บี เอส บวก อี บี ดี ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบตรวจจับคนเดินเท้า Ford ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนในทุกการเดินทาง และสำหรับคำถามที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด ราคา Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าจุดเจ็ด ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยี ความหรูหราและความสะดวกสบายที่คุณจะได้รับ นี่คือรถบ้านที่ไม่ได้สร้างขึ้นเพียงเพื่อเดินทาง แต่สร้างขึ้นเพื่อใช้ชีวิต บนถนนอย่างแท้จริง Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความสบายและอิสระในทุกเส้นทาง หากคุณกำลังมองหารถบ้านที่ครบจบในคันเดียว ทั้งความแรงความหรูและความสะดวกสบาย Ford Motorhome สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SF Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดหรูและรถบ้านรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ